ข้าวลูกมื้อแรกค่ะ จะต้อง test อาหารลูกก่อนไหม กลัวลูกแพ้อาหารจังเลยแม่ ไม่ต้อง test อาหารนะ ณ ตอนนี้คือสามารถที่จะเริ่มอาหารเสริมตามวัยนะคะ ที่ครบถ้วนห้าหมู่ให้กับลูกกินได้เลย โดยที่ไม่ต้อง test อาหาร ถ้าแพ้ และอาการมันเข้าได้ก็คือแพ้ ถ้ากินแล้วสบายดีไม่แพ้ก็คือไม่แพ้โอเคไหมคะเนาะถามว่าต้อง test อาหารให้กับลูกไหมก็คือไม่ต้อง test นะคะ แต่ถ้าคุณแม่คนไหนนะคะเนาะมีในส่วนของแบบคุณหมอได้วินิจฉัยแล้วว่าเออลูกของคุณแม่แพ้นั่นแพ้นู่นแพ้นี่นะคะ ได้รับการดูแลกับคุณหมอตลอดระยะเวลาต่อเนื่อง ถ้าสมมติว่าในกรณีที่คุณหมอค่ะดูแลตลอดต่อเนื่องอยู่แล้ว ถ้าเมื่อไหร่ที่จะเริ่มอาหารเสริมตามวัยนะคะ เพื่อความ confirm ก็ปรึกษาคุณหมออีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะ ซึ่งถ้าลูกของเราอะค่ะ ได้รับการวินิจฉัยว่าแพ้อะไรอื่นๆเอ่ยๆนะคะ ก็จะต้องมีการเลี่ยงสิ่งนั้นเพื่อที่จะทำให้ลูกของเราค่ะ ไม่แพ้โอเคไหมคะ ถ้าลูกของเราไม่แพ้ก็คือกินได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องมา test เพียงแต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณแม่ค่ะ ดูเป็นกังวลว่าเออแล้วลูกฉันนะคะจะแพ้สิ่งนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ ในช่วงที่คุณแม่ค่ะเริ่มอาหารเสริมตามวัยลูกน้อยนั้นนะคะ ให้คุณแม่ค่ะ ทำเมนูเดิมนะคะ ที่คุณแม่ทำค่ะอย่างน้อยเนี่ยประมาณ สาม วันเพื่อ confirm ว่าอ่าลูกเรานะคะ แพ้อาหารนั้นๆหรือเปล่า แล้วก็เพื่อให้ลูกนะคะ ได้มีความคุ้นชินนะคะ กับรสชาติอาหารนั้นๆ โอเคไหมเพราะฉะนั้นคือไม่ต้อง test นะคะ ถ้าแพ้ก็คือแพ้ ถ้าไม่แพ้ก็คือไม่แพ้ ถ้าเมื่อไหร่ที่แพ้แล้วมีอาการเข้าได้นะคะ ว่าเออน่าจะแพ้อาหารแหละในกรณีแบบนี้นะคะ ก็ไม่อยากให้ไปงดอาหารอะไรลูกเอง อยากให้คุณแม่ค่ะ พาลูกไปตรวจนะคะ ว่าเอออาการแบบนี้ค่ะ มันเข้าได้กับการแพ้อาหารหรือเปล่า ทีนี้อ่ะพอพูดมาถึงในเรื่องของการแพ้อาหาร แม่ แล้วอาการแพ้อาหารเนี่ยมันคืออะไรอาหารที่กินเข้าไปไปกระตุ้นให้ร่างกายค่ะ เกิดอาการแพ้สามารถเจอได้เลยนะคะ ตั้งแต่แบบเด็กเล็กยันเด็กโตเลยนะคะ คุณแม่ ทีนี้เอ้าแล้วเราในฐานะที่เป็นคุณแม่ที่จะต้องป้อนข้าวลูกอยู่กับลูกตลอดเวลา เราจะรู้ได้อย่างไรว่าอาการแบบนี้ค่ะ เข้าได้กับการที่ลูกค่ะแพ้อาหาร การแพ้อาหารนะคะ สามารถเจอได้หลากหลายอาการ แล้วก็สามารถเจอได้หลากหลายระบบ สามารถเจอได้ทั้งแบบฉับพลัน หรือว่าแบบเอ้ยกินไป สองถึงสาม ชั่วโมงถึงเป็น หรือสะสมเรื้อรังนะคะ เป็นอาทิตย์นะคะ ถึงฟ้องอาการออกมา เพราะฉะนั้นก็คือเราจะต้องมาดูว่าอ้าวแล้วอาการอะไรนะคะ ที่เข้าได้ว่าลูกของเราอะค่ะมีอาการคือแพ้อาหารที่กินเข้าไปหนึ่งเลยถ้าสมมติว่าเรานะคะมีการที่จะป้อนข้าวลูกเข้าไปใช่ไหมคะแล้วลูกมีอาการแสดงออกมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ตาจมูกปากนะคะ หรือที่ระบบทางเดินหายใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกินเข้าไปปุ๊บอ้าวคันปาก ปากบวม ตาบวม แล้วลูกมีอาการคือแบบไอจามน้ำมูกคลืดคลาดนะคะ อันนี้คือระบบที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือระบบทางเดินหายใจนะคะ หรือตาจมูกปากกินเข้าไปปุ๊บนะคะ ปากบวม ตาบวม คลืดคลาดไอจามน้ำมูก ต่อไปนะคะ ที่ระบบทางเดินอาหารนะคะ เวลาที่ลูกของเรานะคะ กินอาหารนั้นๆเข้าไป แล้วก็อาหารไปกระตุ้นให้ร่างกายของลูกเราแพ้นะคะ หากเป็นที่ระบบทางเดินอาหาร คุณแม่ก็จะเจอว่าลูกของคุณแม่นะคะ มีอาการคือถ่ายเหลวหรือถ่ายเป็นมูกเลือดอ่าถ้าเมื่อไหร่ที่ลูกของเรานะคะ มีอาการเข้าข่ายว่าถ่ายเหลวเรื้อรังหรือถ่ายเป็นมูกเลือด อันนี้ก็อาจจะต้องคิดว่าอืม หรือเปล่าใช่หรือเปล่าก่อนนะคะเนาะกับอีกระบบหนึ่งนะคะนั่นก็คือระบบผิวหนังอ่าถ้าสมมุติว่าลูกของเรานะคะกินอาหารนะคะที่ กระตุ้นให้ร่างกายของลูกแพ้ก็จะมีอาการนะคะแสดงออกมาที่ระบบผิวหนังคุณแม่ก็จะเจอว่าลูกนะคะมีอาการคือแบบเป็นผื่นลมพิษตุ่มนูนนะคะแดงหรือว่าน้องเด็กบางคนนะคะมีอาการคือเป็นผื่นภูมิแพ้ผิวหนังก็คือจะมีลักษณะคือผื่นแดงแห้งคันแล้วก็ลักษณะผิวก็คือเป็นแบบเหมือนเด็กผิวหน้าหนาวตลอดเวลาเนาะก็อาจจะคิดถึงได้ว่าเฮ้ยลูกเราน่าจะแพ้อาหารที่กินหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นคืออาการมันสามารถเจอได้นะคะหลายระบบนะคะอีกครั้งหนึ่งคือระบบนะคะทางเดินหายใจนะคะหรือว่าตาจมูกปากกินเข้าไปปุ๊บนะคะปากเจอบวมตาบวมนะคะไอจามน้ำมูกคลืดคลาดเอออาจจะคิดถึงได้สองคือระบบทางเดินอาหารกินเข้าไปปุ๊บนะคะมีอาการคือแบบถ่ายเหลวนะคะหรือว่าถ่ายเป็นมูกเลือดนะคะสามคือที่ระบบนะคะผิวหนังนะคะนั่นก็คือว่ากินเข้าไปแล้วเป็นผื่นลมพิษนะคะหรือว่าเป็นผื่นแดงแห้งนะคะลักษณะคือแบบเป็นผิวลอกหน้าหนาวนะคะตรงบริเวณที่หน้าแก้มนะคะเนาะหรือว่าเป็นที่ซอกพับแขนซอกพับขานะคะอันนี้ก็คือสามารถที่จะเจอได้นอกจากนี้ค่ะมันก็จะมีอาการที่แบบแพ้ฉับพลันก็ได้นะคะหมายถึงว่าคือกินเข้าไปปุ๊บนะคะส่งผลนะคะให้ลูกมีอาการนะคะคือแบบหายใจเหนื่อยมีวีดในอกความดันต่ำหรือว่าช็อกได้ซึ่งอาการในนี้ค่ะจะแพ้อาหารที่กินถ้าในกรณีแบบนี้คือจะต้องรีบบึ่นนะคะพาลูกหาหมอที่โรงพยาบาลได้เลยนะคะเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นก็คือว่าอันนี้คืออาการที่เข้าข่ายว่ากินอาหารเข้าไปปุ๊บไม่ต้องเทสนะคะแต่ให้สังเกตอาการลูกหลังกิน ถ้าลูกอยู่ดีสบายดีนะคะก็แสดงว่าลูกของเราไม่แพ้อาหารชนิดนั้นๆก็สามารถให้ลูกกินอาหารชนิดนั้นได้สบายบือสะดือปวกไปได้เลยแต่สมมติกินเข้าไปปุ๊บมีอาการเข้าข่ายดังที่พูดไปข้างต้นนะคะก็อาจจะต้องมีการแบบเอ๊ะนะคะแล้วก็อย่างที่บอกอะค่ะมันสามารถเจอได้ทั้งแบบฉับพลันกินไปคือเกิดในทันทีทันใดในตอนนั้นขณะนั้นเลยหรือบางคนหากินไปนะคะ สองถึงสาม ชั่วโมงอาการถึงฟ้องอ่ะอย่างเช่นแบบว่าเป็นผื่นขึ้นปากเจอบวมตาบวมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าบางคนคือกินสะสมนะคะเป็นอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาการถึงฟ้องออกมาถ่ายเป็นมูกเลือดนะคะมีผื่นที่หน้าแก้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าสมมติว่าอาการเจอแบบนี้นะคะก็อยากจะให้คุณแม่ค่ะพาน้องไปตรวจเพื่อ confirm กับคุณหมอนะคะว่าลูกของเราค่ะแพ้อาหารที่กินหรือเปล่า